งานหลายๆท่านจะมีโอกาสการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนที่ทำกินปรับขยายที่ทำกินรวมไปจนถึงบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การไกลบ้านไปต่างถิ่นแดนไกล ใครที่กำลังเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของการทำงานของคุณเองคุณก็อาจจะต้องมีโอกาสได้ปรับปรุงปรับแก้ไขปัญหาต่างๆนานาเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าความก้าวหน้ามากกว่ามองหาที่ทำกินก็จะมีโอกาสได้ที่ทำกินนะบางท่านเคยทำงานร่วมกันกับเครือญาติช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่อง การแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะหรือมันมีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมีปัญหาอะไรต่อกันบางอย่างแต่อุปสรรคตรงนั้นมันก็สามารถแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีด้วยการเริ่มต้นบุกเบิกสิ่งใหม่ๆนะคะกับเครือญาติได้รวมไปจนถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาได้เช่นกันชาวกุมหลายๆท่านอาจจะมีในเรื่องของการจัดการในเรื่องของเอกสารไปเกี่ยวข้องกับบ้านไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ได้นั่นคือในเรื่องของการเงินการทอง รวมไปจนถึงการเงินแหล่งเงินของคุณคุณก็อาจจะได้ไปไปทำเงินทำงานหาเงินไกลบ้านได้เช่นกันใครที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินตัวเองช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินของตัวเองด้วยใครที่รอเงินอะไรอยู่ก็จะมีโอกาส นะคะค่าใช้จ่ายจะไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถกับที่ทำกินรวมไปจนถึงบางทีอาจจะหมายถึง ค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายของคนในบ้านได้จุดเปลี่ยนแปลงของคุณมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานาที่คุณต้องแก้ไขคุณก็ต้องมีการปรับแก้ไขในช่วงจังหวะนี้ เด่นๆเลยก็คือใครที่พยายามอยากจะไกลบ้านความโชคดีของคุณเองรายได้เพิ่มขึ้นเช่นกันมีโอกาสที่ดีมันคือการเปลี่ยนแปลงจะราบรื่นขึ้นส่งผลดีขึ้นในเรื่องของรายได้เข้ามา คู่รักครอบครัวนะคะความรักเนี่ยคู่รักครอบครัวอาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายในการทำบ้านนะเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติ อ่าคนที่มีปัญหาความรักหลายๆท่านก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันแปลงบางท่านอาจจะต้องห่างเหินต่อกันส่วนสำหรับชาวโสดเนี่ยชาวโสดหลายๆท่านเลยมีโอกาสนะคะในเรื่องของความรักแต่บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักคนมีตำหนิแต่ทีนี้ก็ต้องให้ดูไว้ก่อนด้วยว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีเจ้าของหรือเปล่าด้วย